ก้อเนาะตอนนี้เหื่อยเราขึ้นมาจะปักสองเราขึ้นมาหาความสวยเรืออะไรทุกคนหาความสวยเรือตอนนี้เราจะอยากจะกลับเมืองเฟืองจะจะกิกลับรีบบอกเมือ่อเราว่าว่าเรากลับไปเราตีจเจ้ารีบตเีเกือบถอลูกนํำนี่แต่ก็รับนี่น,นะแต่ก็เพลินทันเราถึงกรว,วตี เรากลับไปหันแต่ว่าตอนนี้เราสิกลับเมืองเมืองเฟืองตอนนี้เรามาพออยูในหมู่เราหันเราบอกว่าเราเก่งใจหมู่เราเอาเงินให้แสนหนึ่งแสนหนึ่งกะบ่หอดอกเมืองเฟืองแสนหนึ่งหอดแต่เวียงจันท์หอดบอค่ารถกัแสนสองแสนสิบสองเจ็เนาะสองแสนเจ็ดวันนี้ลูกเราตื่นเลยเป็นงานจ้างมันจะเว่ยังเมืองหันเงินอีกแบแสนแสนสิบ ่หรวมทังสมุดเมื hmm. ่อวิยงแสนซ้าวต่อจากวิยงเมื่อเมื่อระเอาเมื่อแต่ัแปเวียงแบบเมือนงาน่อนแสน่าวัแปพี่งานพอวิ่งสองแสนเียบ่านั่นะตอนนี้เรามีเงินติดตู้เตโตแต่แสนหนึ่งเามีแต่แสนหนึ่งบมดอน้ำมูเดียวคนลาเอห้เราพันจะให้เคลน่ห้าคาเพิ่มหนุนน โปรเจกตไปหากัเลยมาหาดบัสบายดีดูสบายดีนกนกสบายดีตอนน่ะพึ่งนอนค่ะเต่านมแม่เนาะแข่งฝนแข่งยังสบายดีเนาะไหนเป็นไข่เป็นยังหรอวะสบายดีสบายดีแข็งแห้งแข็สบายดีผู้หญิงต่อตอนนี้เราหาความสวยเรืออยากครับเมื่อเมื่อเฟืองเนาจะชิวเมาอยู่น้ำพอม่เลยบระมาณนี้ บราต้องกัปมาหาพัวเลยบอกแว่าเราต้องกลับมาสาเขาตี่เจ้าหันเราต้องหยาดดอกว่าลูกเจ้าบ่มีลูกนะความคิดเก่าๆที่ว่าหยาดลูกบ่มีพอไปหาเอาคนดีๆกว่านั่นกันยังดีกว่ายังมีหลายคนเจ้ายังมีโอกาสหลายอยู่สำนึกขนาดอยู่บ้านคนยู่บ้านเขาจะมาขอเขาจะมาขอเอาได้ปะเขาดูดูเบียบเขบอเอาอย่าง้ว่าขันเมื่อบัรนี้บต้องลง มื่อได้เจ้าสีกับมือนี่แล้วว่ามืออื่นตอนแรกมืออื่นนี่เราบอกเออทำมืออื่นก็รับเงยคือสิบตัวดอกตีบิบตัวรับสะบานก็ไรเจ้าว่าเอาเอบว่าเอาเบอร์ไหวสิฝากเข่ามาให้กินผมเป็นยังดอกเอือยเลยอยู่คเจ้าก็เห็นหน้าอยู่ยวบอกเห็นไหนใช่ปีนี้เขาได้รวยโชครวยไป จะไปอยู่นั่นพ่อแม่ม์นี่กลัวจะไปต้องอยู่ดอกมันสุกหย่าอยู่นี่พ่อแม่บ่ได้ให้บ่เงินสาอยู่ไปกับค่ได้นมีนด้เราจมีอีแม่แล,ล้วก็สู่เลยเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็เป็นยังบุกแลวก้วจ่อยพ่อมน้องเขาแค่น้ะเราแค่น้องเพื่นอนเพราะว่ายามคัดสนที่ว่าได้ได้เขาได้ยังเลยว่าขายมาให้ลูกเมื่อบ้านกอนสินะ่ะเูาขายดีละยันว่าแฟนยันเราก็ยันจะตัวคือกันเพราะว่า เออเพราะว่าเจ้าเคยวอาว่าพอมีส่วนเมือจะได้กับโเมืออยู่กับผัวแี่นึงแต่ว่าเราอันแบบเราว่ายมือก็โบก้าบมให้ปะผัวโบปากเน่แล้วเราขี่ทัานว่นเน่เดี๋ยววันนี้คะเราบบเสื้อตอนยังเมื่อเมื่อเองเขเราบบเสื้อเราโอย่างว่นเราเอาควายโบก้ามข่วมขี่ว่าควายี่เอาผัวเนาะเราจะกลับเรามาเมื่อกี้นี่แหละกำลังนั่งตัดคลิปอยู่ มันจะมาแต่ปากชองนี้ได้สัจจะจางรถมากบอกว่าหาขามาส่งดวนไปเดีงเลยลักซองไปเลยยางนรักงดลวงนางรัดบอันนี้ได้สัจจะมาแต่ลัเก่าได้สัจจะอีกนะลักเป็นละกเก่าแล้วเขาไปส่งเขาอยู่หันหลลักเก่าอยู่นอกทาเขาก็ไม่ส่งู่ี่ คือวันนี้จะย่างมาวันรุ่งขี่เราจางใหม่ย่างมางแล้วขอดึงน้ำคาวความมาส่งอยู่ไฟแดงรถสองแล้วก็ย่างรัดลงเหมืนย่างเดี๋ยวเอาตอนนี้จะสิบไปใส่นึงแกว่ากันไว้เจ้าสอยคอยพาลูกค้าล่ามกล้ก็ไปย่างเหม่ยไปย่างเหม่ยแล้วขอน้ำ้าวน้ำหมูไปอยู่น้ำหมูแล้วยังผัดน้ำหมูแล้วหมูจะอยู่แถวไหนหมูอยู่หลังเดี๋ยวเธอสิไปส่งไปอยู่ไฟย่างไปขอดึงน้ำคาวตืมมันเลยไปสิไปขอดึงน้ำคาวตืม คอมาจากบอลแล้วนี่แต,แต่แต่ลงมาการลองดลงมานี่ประธนไมีเงินพกีประธานได้ก่อนน้ำไกาวว้พันควน้ำเจาได้แล้วนท่ไยเมื่อปล่อยน้ำคอตื้อสื่อยังเกาะแนะนำบังสื่ออายุใครเดบ้าื่อนางสื่อสาวนางอายุพอได้ก็30ส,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 สามสิบสาสิปีนะ มีผัวแต่ว่าผัวกินเหล้ากินเบียร์เนาะตีลูกตีเมียบอฟังควมเมียติดผู้เสพผู้สาวน้อยเจ้ากับป้าเราเลยเราเละป้าหลุดเลยป้าเจ้าก็ไปดูคนแม่ยแล้วลลวดด่า,าท่านพอเมื่อหอดตัดแล้วสีหยังเองลไปแล้วแกก็ไปดูไทยไ <ป S 1> เราจีไปให้เจ้าอยู่ไทยให้เจ้าไปเห็ดเวียดหาเงินอยู่ไทยแล้วลูกเราสีซอยเนาะเลือกเอาแล้วหละผู้จีมาเป็นโฟอันน่ะ ตอนทำอิดเราเราเราดีนะหบ่ตอนทำอิดนะตอนทำอิดดีนะตอนทำอิดตอนเฮาบ่ทันได้ลูกบ่ทันได้ผู้นี้แต่ยู่านอย่างเงี้ยแดีนะบ่ได้ลูกบันใดผู้นี้แล้วคนก็เริ่มไปน้ำมูลน้ำผู้คนก็เปลี่ยนจังไงเปลี่ยนไปเลยเลได้ได้เล้าตะบิดหาดี้ดีบ่ได้ลูกได้เต่าแล้วก็เริ่มแต่หาผู้สาวน้อย นิสัยบอดีเนาะนิสัยดีคอยอือโอ้เอาเอาคัวเราฮนเออกระเบิ้งนั่นแหละเราชิมเมื่อหนึ่งมื่อนี่หละจางหลุดแต่นี่เมื่อป้าะทรงเซนอะไรเดี๋ยวนี้ฮะแต่นี่เมื่อเวียงปากเซมือเวียงทรงเซนทรงเซนเจ็ดป่จังก์ตอทำเข้าก็ได้ปีอีฮะเขาคลายแทนกันต่อ่ดตอะไรคันอยู่ อยู่ซีโนไปนครรวกันตอนหนังซ้ำเซนสาวแม่นปอก็เขาไปจ้างรถไปเวี้ยงถุนอะไรนี่แต่เราที่เคยได้ยินมาเนี่ยเป็นเซนป้ายตอนแต่เ่าเซนสาวเต่วเตียงนอนเนยซ้เนหาเตียงนอนนะเออตัวเตียงนอนเน่ยซ้ำเซนหาเออเอานั่งเอาอะไรนุ่งกิลูกฮะเสดบอแสดบอแสดบ่แสบบอ ว่าเาาป็นหรือเปล่าจะเป็นปีกอ่ะป,อปีสองเดือนก็ใหญ่อยู่เลยตัวใหญ่ผู้ใดก็เราอเป็นตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ให้ให้กินแต่นมแม่บอกกินข้าวได้แล้วแต่นมข้าวก็กินเนี่ยยังก็กินอืมไปเผอกันอยู่พนทองเราครบคัวเราอ่ะสักเดือนจะจังแต่งกันนะจะไปพผากันบุเรเต้ มีแตไปผอกันแล้เจ้าก็ไปอยู่น้ำเล่าต้้งให้ไปอยู่น้ำยูคว่ามันจะเป็นพัาคือเป็นคน,ย,น,น,นย,ยังซีพัน่นเป็นาชีสียแล่าูบเอาลูกน้ำจะเพิ่มต้ยังไปาไเนมันก็ต้องมีความผิดพลาดแหละเออนนี้ได้เลือกเลือกครูชีวิตน้มัน็เลต้องมีผิดพลาดแน่ละเลือกผิดก็แค่เลือกใหม่อ่ะนงเจ้า,นานก็มาตองยา ว่าลูกสีบ่มีพอต่อไปมันไม่ก็มีเลือกสิ่งที่ดีกับตัวเองหันเจ้าก็สอนลูกเจ้าให้เป็นคนดีก็เลยนะมันบ่เหน็จแนวแลวสมือสีว่าลูกขาดพอเลยสิบ่ใหญ่แม่นี่เป็นทั้งพอทั้งลูกให้ได้เอทั้งพอทั้งเมย่างแลปนี้นมประยูน้ำพอดดาวเมทาเดอเหนนบอกจะประยูน้ำอเทดาวเมทาเดอซื่อยังก่อนลืมเลย ังเบ้นี่ใช่ไหมนางบีเออนางบีบีอะไรเบ๋อะไรเออเบ้ภาษาฝรั่งเลยเนี่แหละเขาก็เจ้าเงินให้เราแล้วจ้างรถเมื่อตอนตะอบิดให้เราตอนรามาตอนสองเซนจักมือหนึ่งห่อแล้วไปหาโอ้ยเปิดเร็วจักงเขาไปบานไอ้สุกจักมือมือที่เขาจะไปบานไอ้สุกเลยแม่นบอกตื่นเช้ามาเขาก็ไป ประมาณหาพุ่มือตอนเร่ของมือนั้นที่บอกเออประมาณนั่นแหละนี่แหละคาลุดนี่องแสนซาชองแสนเจ็บขาวิเมื่อคันยุงบายุงเข่ามึกินเนาะกาดคนกินติมีแต่ห้ามจีอยเอือยแหละคาลเมื่อวิ่งตอนนี้เอือยมีแสนหนึ่งเนาะ เพื่นบอกเพื่อนจะให้แซนดงให้ขว้าหางปนก้อนเพื่อนจะให้แล้วแซนด้งเพื่อนจะโอเออราไปซื้อตือมาเจ้าจะยังสิไปคอบอนอื่นอี้เนาะ้มแ่นด้งเดียวในมือในมือนะหันเจ้ามาคอบจะได้ไปคออยู่ไซอีกบ่เขาห้อยู่บ่แต่มือนั่นก็มาขอคุอแต่อยู่นี่แล้วเพื่นก็ไปเลยเจ้าคือไปได้คอบอนอื่นพร้อมบ่อไปคอเขามาจะซื้อแต่ยายลูกแล้วก็มาขึ้นงานแต่สมัยเราไปตีจะทาบ่อ หาเหลืองอกไปหาผูบ่าวไปเจ๊ลูกอันไปหาไปหาเสืงไปหาเนี้ยู้บ่าวไปหานอนนักบว่นี่ไปหานอนนู้บวญเง้นเงินอันก็จะแม่นเงินคาโาซีน้องคุณว่าซีไม้ยังตีบาวว่าจะสี่แหละาหมื่นเงินเขาให้เงินอี๋ยวกซื้อยาให้ลูกมันหาสิบพันหรืจ้างลูกเมือนแล้วก ให้เรา็ได้เลยคารถลาบจะออกตัวนี้เย็นสิไปคอบอนอื่นน้ำเนาะคออีกบอนึงังบอลขันแกยันบวดไเขา่อยก็่อยสามจีิและสามเซนสี่เนาะให้เนาะยันเราไปขอบอลเองบอตัวเราอบลตัวจะว่าเอาบอลจอมหารวมเป็นหาเซนเนาะ ทางน้มอหาแซนนึงเดิหายจางจ้างรถหาเมื่อหอดเมืองเฟื่องเด้อเมืองเฟื่องบอสเมืองเฟื่องบ้านนากทุนบ้านบ้านนัทูนทางนนำแข็อเนเอ้าจเมื่อหอดเด้ออันนี้น้องก็เห็นใจเด้อแถวตุกถูกได้ยากมาน้องก็ซอยน้องก็บ่เคยซอยไทยเป็นนี่เด้อเพราะว่าบ่เคยเห็นไทยเป็นนี่มาเดิอันนี้จะเอาไปอันจากรถเมื่อ เจ้าชิมลากรับเมื่อปากสองที่ว่าขอบกระปแล้วไม่ยู่นี่แตงแตมือนั่นเลครื่องจับกระทมาเมเลยคอเาลไว้น่งขวบเราเป็นตัวปลาในยังเราวนนอเออเราตัวราเราบอกเอาเบอร์ไว้ก็ได้เราจะฝาเขาไม่กินยันวะทิดหนอ่นวายังเห็นไหมเราทเราเมือเรือเรือทิดหนาเห็นยางอยู่ทางนี่วาวเอาตำรวจมาจาบเออเราเนตัวเราเมือลี่นอเมืองเฟืองวนนี้นอ กินขนมมามันปือ๊อันธันสี่นน้องก็มีม่ซาเน่ใจซ้เน้ก็พอใจนะสี่ห้าแสนมียังสีว่าบอเคทักกิทบอดีเไหนๆก็พอใจกันแล้วที่สวยเหลือแล้วก็ลืมดอวุ่นคุ้นกันว่าเมื่อกาจิฟากเข้าลงมาให้อีจากสอบจากสอบใจนี่แหละโอเค จะเอาเบอร์ให้ดยคอบเจมร์เออบุเป็นยังมีแต่ซอยให้ขอแต่ให้เอ่อไหเมื่อห่อนนะครบเลยเนาะบุเลยไปอดเอีกบุเลยสิไปคอเติมอีกน่อยนึ่งไปคอดเติมจกน่อยหนึ่งไป้วมแต่พันหนึ่งสงพันแลวเขาเสียหายา่ะอยากอให้หก็ให้สิบเจ้าอ้สิบเจ้าพันาพันก็ยังดีนะสิขาขึ้นทั้งยากขึ้นเหาซนแหอนแล้วนีซนคะ ขอให้ฮอดเด้อเรือว่าจะอ,ออกไปนี่แล้วเจ้าเจ้าบอต้องไปขอตื่มก็ได้นะเพราะว่าเจ้าใจพอแล้วเผื่อจะไปขอตื่มเขาสิถามเจ้ามีเงินเท่าไรเจ้าสิไปตัว๋วเขาว่าเออยังบรด้จะกี่กับบรด้หรือว่าเจ้าสิไปบอกเขาเออขอได้มาหาเซนเขาให้บริหารเจ้าจังได้ก็ให้ไวบโซด้โซดี้กลนนะพอกฮ่าเมย์ใช้ต้นลูกล้านนี่นะเด้ บีบีบีขอบใจเด้อดูขอบใจเด้อสิขอบใจเด้อซำนาซำน้ำนินน้ำนินฮะก็สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนอย่างไดเลยบออย่างไดเลยัยบอหรือเป่ปีป่าบ่อดอันนี้ปีจัดเลยปีสองเดือนไอ้บออ่ก ไอ้บ่ปีจักเดือนเฮาก็ปีหวังได้ปีปลาฮอดนึงยังฮอปีนึงย่างได้แล้วเนาะย่างเบิ่งเอาย่างให้ให้เบิ่งแนย่างให้เบิ่งแนย่าๆๆย่างนอยู่เฮือนย่างัวมันยาอู้สมย่านอยู่เฮือนปไว้เาสิปาข้าม้กินแล้วว่าเอาเบอไว้เอาเบอให้เราโลดต้องสิเอาเบ้อให้เด้อเอาเบ้อ เงยว่างๆก็เออก็อยากฝากมากก็ก็ได้นำใจกับผมเป็นยังดอกฝากกี่ดอกเขฝากเมื่อห่อนหันก็จะให้เขาไปซื้ออะไรก็ฝากไปต่อรถเขาอีกเออขาฝากฮะน้องจีอันเอาเงินให้เขาดอกไปซื้อปากน้ำรถคนอยู่บ้านนะเออรถกนส่งก็นี่มีไส้บอยังบออะไรนาะ มายากินแล้วมันหวานผมก็ย่างกับอีเมีปลูกไปหลายหลายปีการอยู่รับได้เป็นสองสามล้านปลูกใช่ไหมแล้วปลูกขุยเออไปอยู่น้ำเหล้าบุเลยไปเห็ดสวนอยู่บุเลยฮะผัวมาอีกแล้วนะจะไ่ต้องหยุดอยู่กับเพ่าเอาดอกผัวหันหาเงินหาคำดูแลตัวเองพี่ดูแลลูกก่อนเวลาจึงคอยเปิดใจหลวงผัวผัวหาเงินได้กระไรผัวเอาเงินได้กระไรเด้อเงี้ยมันย่า เอ้ยเอเจ้ะเอาแรตบิดนะเขาว่าเขาหักเจ้าแห้งมาไปอยู่น้ากันแหละกับชีเลยเห็นบ่เพือนเป็นเพือนไม่ก็บไร้เตงเพื่อนไม่อยู่ด้วยซ้ำเมียบอกอยู่น้ำกันจักรีก็จักรีจะบอกโอแมนขอหาอปีบประมาณนั้นน้อยังบด้แตงงานกับสับบร้เตงได้นิคณะบรีเตงบอกอันดูแลให้เรา คันนี้คันคันเงินแต่งเงินกูก็แต่งโบเฮ็ดไปซีเลยลบอกขนาดอะไรเราไม่เห็ดเหรอแค่เพิ่นด่าแค่เพิ่นด่าแต่มาซีแม่ก็แม่กูได้กินเงินน้ำมึงห้าร้อกิ๊บมึงยังได้กูแคร์เองเแม่กูกินไม่พอแต่งก็ได้แต่งเนาะยังมดาด่าพ่อแม่อีกอ้าวเลือกที่ก็เลือกไม่สูส้ๆเลยเด้อ เป็นคนดีฮะละจริงได้ที่บดีกับบอก,ก่โบเฮด <c oughs> ใช่างมันเป็น็อกโอแลตเด,ด้นอะ,ะเอาบิดกับอะกรเีญญ้ยล่างมือก่อนนี่ละเอา ดีเดอรบีเดอบายบายยังไ้เด้อคอยซื้อเฟิงเด้อชื่อชื่อคอยอยู่บ่อหนิชื่อคอยอยู่บ่อบาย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 น่บยบายบายอันนี้จะสิญ่างไปพดเล่เนาอเอ้าคอยไปคอยมาเบิรนดเดอร์อเดอรบนหใช่เบร์เบร์นละมาบิกก่เด้อ ตอนแรกมีผักใส่ค่ะผักเคลือนหมูบอเคลือนหมูอยู่ใส่หั่นไงรากเก่าข้างหนนี่ยละเก่าบินตอนแรงยี้มใส่เมื่อยกินข้าวกินน้ำแล้วบอสสันนี่เพื่อนนี่กินแล้วแต่บอคอยนั่งบอสฉันกินกินแต่ตอนเช้าร์กระิกินยังไงกั่บอยากบอคิดร้ายบออยากเขาก็ต้องกินเพื่อห่างไกลนี่แหละบางเคื่อเขาสมุติจ้าบอสกินข้าวกินน้ำเจ้าอยากก็ซื้ออุ้มลูกนี่จะล้มในสุขภาพนะ หนึ่งมนยูลูกมาก่อนซองก็ต้องเป็นเจ้าตอนก็ถือพาเพื่อนเนี่ยก็ขี่รถไปก็เป็นวินเป็นเมาว์บริกินเขาพารถลุกรถผู้ไฟขนนึไงองยู่องนเห็นบอ,บอ,อเจ้าถือพาบริกินเขาวกินนำ้ำมันยังสมบูรณ์ให้เจ้าลูกเจ้ามันถือว่ายังเก่งแต่ยังว่ามีบุญบบดนีกก้ก็หักซาเอาแล้วลูกแล้วก็หักซาสุขภาพเจ้าของน้ำเเพือ่อน อันนี้เบอร์เด้อเบอร์โทรเราอ่านหนังสือกับโปเป็นเราอะแต่ว่าต okay. ัวเลขนี่เป็นเนาะตัวเลขครับเป็นเออกดโทรเป็นอยู่อ้าวโชคดีเด้อเด้อดูดีไม่แห้งอ้าวบ้านนี้คอไอหอนเมืองเฟืองมื่ออื่นก็คือรถอ่าเมื่อแรกนี่นอนเฮือนโมูโมูกระซิบบอให้เพราะจากเซนไปชงเซน ากบายบายพี่บายบายบายฮะเขาก็ยังไร่ได้กินเออจะประเทศมีกล่องให้เราเลยกินมีก็ได้เลยสะเอามีกล่องันเนาะ ได้คระทุมดน่มอออยากเนต้นันคยหมาอนแวูสอนฮะจะถือมามอยังไอ้นี่เฮ้ยมาเบิ่งนี่มอดำดลดาจะบริโกลงดิ นี่เอ็นตักบริสิบอ่ะพี่เฮ้ยบริสียบอ่อบเสียพีดบ,บึงนี่ของเราถูกเน,นี่ยม้อคางเราถูกเราถือมานนำเสียไปขายผัวผิดกับผัวเอาไปนอกก่อน <Open open. S 1> ขนาดหม้อดัมได้หนิเรายัางนะเราจะเก็บไปขายได้หน่ิจะเสียไปใส่เนี่ยไปขาย hey. ลองทำห่านใครเล็กจะได้เทไอันนี้สีห้าพันเนาะพวทถูกดูเก็บเอาในทางบ่หมอเราถูกอยู่เื่อหมอค้างเหล่าแ้วก็สิเก็บเล็เก็บโยมสิบอกเนี่ยเราถูกหมอเบังหายกันกระพัวอล้วกัก็เลยว่าหมอที่ถูกเล้วฮันก็เลยว่าเสีไปขายต่อ ไปขายหันเล็กหันโยมออออเออทากินมีก,ก่อนกินให้บบจอกหนึ่งเด้อกินน้ำลายพี่พี่ก,ก็แข่งแดดแข่งแดดไปมาเนาะ ได้แต่ม uh ีแตมีก huh. ล่องนะเนาะู้ดีเขาก็มาแต่บาดไอซุกสสมุดรเรามาตอนห้องพัน์อยู่นะแล้วก็มาเจอใช่มาเจอเขาไปฟหมเผยนอยู่เาม่ียบห่งานอ่าะะหอวางได้ตอนหาก็มาวางจะมาพอดีถึงเนาะเวาสี่โงจะไปแพอดีกบนแดอีจะมาหาโฮมผมเห็นกำลังสิออกไปเมื่อกี้นี่ค่ะ กำลังจะออกไปปูไปหาหมูเราก็ได้มีกล่องที่เ่าไปสัตว์บกปุ้งในมือนั่นเนาะสัตว์บกุ้งอ้าวแต่มีกล่องแต่เรายังไม่ได้กินข้าวกินเลยกินเลยนี่จะได้ทรับไม่ได้กิน,น,กนมันห่อันเด้อร์ใช่มาชดลวกปากคือเฮ่าไอพี่ว่ายังไ่บ้างอุ้มอมามันโดนหรือเปล่ามันให้อุ้มอยู่เยอะๆไปสิกินนมปะกินนมปะ Ginom nấm Ginom nó nấm nó Ginom nấm Ginom nó Ginom mì. nó Ginom nấm Ginom nó Bung ninh cao nấm bò, cao nhìn kheo ninh nhìn kheo cao ninh cao kheo cao ninh kheo ninh ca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 o ninh kheo ninh cao kheo kheo ninh cao Kheo, เทงิทงก็มีซองแคลทั้งเทิงก็มีซองทั้งนมก็มีซองไปไปไปจะจะแม่กินข้าวก่อนแม่ก็อยู่นี่นะนี <|si|> ่แม่กินข้าวแม่กินข้าวก่อนอ้าวไปหน่อยหนึ่งแล้วก็อันนั้นเนาะกินข้าวซะเอ่อเนาะซิมอมให้มันมันเผ็ด เจ้าอยู่เมืองเฟื่องก็าบอภาษาลาวคือกันแต่วะเรื่อว่าภาษาอื่นอีรอเองบอกเป็นชนเผ่ายังเจ้าภาษากมูภก่บอสบายดีนี่มาได้สบายดีสบายเลอะสบายเลอะอสบายเลอะภาษากมู่บอเออกูมูกะม่งเันเดียวกันบอกูมูกกะมงเันเดียวกันบอ ภาษาคือกันอยู่บอกมกมกภาษาแว่ายเออสบายเลยสบายเลยเจ้าสิไปส่ได้撒ะปจอมหัวฮะจอมหัวลาจอมหัวบ่แมนตีแม่นลาจอมหัวแต่ว่าจกจิไปใส่กินเคาวเดอได้ส เอิ่มเอิ่มนี่กินเนาะเมาได้ก่อนว้าม่ดูหน่อยบ่มีเงินบ่มีขามนีวะไหนๆกะมูนละกระสุนบ่บ่คือกันบ่คือกันเนาะบ้านห้าเลยตะเบินยังแล้วอปลาปลาตะเบินตะเบินปลาตะเบินยังอย่างนี้แหละตะเบินปลาตะเบินยังเออบ่มีเงินบ่มีขามตะเบินปลาตะเบินยังแมนบ่ พี่ว่าไอพ่นฮะ้ดิไอพ่นเราก็เป็นเราเทิงคือกันแต่หนาจะคนเราสมบเข่ามาแมนเรากุมหมูกึมหมูต่างหากเราทิงต่างหากได้เอาให้เรากินข้าวซะแมนบอกภาษาคือการเดกันแต่ว่าบางคนกับเราก็คือการบางคนแบบโคือกันเนาะแต่ละท้องถิ่นเราง่ายซะคนท้องถิ่นโบคือกันขนาดอยู่บ้านนะแต่ว่าภาษาเดียวกันหะคก็บเรา อยตามกันคนเขมอยากมาอยู่บ้านเรา่กันเราเป็นคนลาเทิงซนเผาเนาะคอยกินก็ได้กินนะแม่คนวนแม่เมื่อกี้นี่กินได้มเอาแม่กินอันนี้ของเจ้าเอาไปกินตามทางครับ เวลานางลดนางลานคะแนน่ามีน้ำผ้อนไนนะลงไปตามรถลงไปห่านคลายเรื่อนเวห่านปั๊นน้ำมันดีขอน้ำผ้อนน้ำเขาสุกเซิร์นหะนะมัน่ายัน่าโบก่าไปทางแดงกันอย่าหาที่สูงยีหลกแปดยี่สิ8ีหลักแปดตลาดหลักแปดจะอยู่ในหันบอกบว่าอยู่หลักเก้าเดี๋ยวจะให้ลุงตลาด ภัยหลือ่มบ um, ุ๊คจาลกยันยำขึ้นเหมือนเดิเอ้ยเนาะจากลาเคยตอนนไปจิตลกอย่าละจิตลกแปดกายลกจิตบนไฟเตบ้านกลางจ้างรถให้ให้ตุ๊กๆเข้าไปส่งเอาไปหนองนี่ให้เข้าไปส่งอย่าลกแปดสิบพันกิจนเศร้าสามสิบให้เขา จิห้รถตุ๊กตุกเดินไปส่งกันเด้อไปส่งข้างหน้าเผื่อเรายังบวชในกินข้าวเนาะเรากินแต่ตอนเช้าป้อนลูกค่ะเอาอยัางป้อนข้าวข้าวกํายังอันปาคือปิ้งปลากับข้าวให้แต่ลูกกินเนาะไปอยู่น้ำหมูน้ำครูแด<ย>ีวว่ากินน้ำหกินใจเขาเอีงใจเขาห้แต่ลูกอิม่มแล้ววะ แต่ว fun, Enough, okay. ่าเราเองก็ยังปัะธานกินอริตาก็เลยบังเอิญมีมีเนาะไม่มีเอาไปสัตว์พวกหมอนะสัตว์แข่งกันสัตว์แข่งกันไปสัตว์ทำไมเหรอคะไปสัตว์มีนอกบังเอิะแล้วสิได้ออกไปส่งเราอยู่นอกเลยจ้างสำหร่อยเราเมื่อเฮือนหมูเราเด้อวันนี้เบิ่งเสียงเพลงกัน